ท่าเรือมาด้วยความที่เหมือนใช้ประโยชน์ของนักเตะได้แบบลงตัวนะพี่จุ
ใช่
และตอนนี้เหมือนเขาจะจับคู่แล้วนะว่าแฮมิลตันก็ต้องมีทาเดลี่
อืม ใช่
ตอนแรกเนี่ยผมไปดูอุ่นเครื่องมา2เกม
ลงตัว
สำรองคือทาเดลี่นะ
อืม
แต่พอเล่นจริงเนี่ยคู่กันเลยเว้ยเอาแล้วก็เรื่องหัวเนี่ย
อ๋อ ครับ
เชื่อเขาเถอะ
ไว้ใจเขาจริงๆเนาะ
โอ้
เชื่อขนมกินได้
อะไรกันนักกันหนาไม่รู้นะ
เมื่อไหร่คู่หน้า2สไตล์นะแฮมิลตัน1สไตล์หน้าเป้าชัดเจน
อืม
ไอ้คาเดลี่เป็นตัวเคลื่อนที่ดี
ครับ
อืม
เนี่ยแล้วก็มีธีรศักดิ์อีก แล้วตัวด้านข้างพร้อมจะกินตัว มีตัวเปิดบอลอีก
อืม
มียิมอีก
มีเจ้ายิมอีกมีไอ้
อืม
บดินทร์
มิกกี้อีกโอ้โหอาวุธหนักอาวุธหนักจริง
โอ้โห อาวุธเยอะมากเลยนะการท่าเรือกับโปลิสเทโรนี่ก็บรรยากาศยอดเยี่ยมเลยเหมือนกัน
คนดูเยอะมาก
คนเต็มเลย นะครับมีแจกโอ้โหนู่นนี่นั่น
คือเอาตรงไอ้เกมเนี้ยมันเหมือนเกมเปิดตัวสโมสรด้วย
ใช่
ปกต
อืมิ
คุณแป้งจะมีงานก่อน
ครับ
เชิญนักข่าวไปแล้วก็ดูบอลกันต่อแต่ปีนี้เขาเอาบรรยากาศในสนามเลยไป
อันนี้ไม่มี
อืม
แจกของในนั้นแล้วก็นี่คือเกือบงานกร่อย
แม่พี่
1-0 ก่อน 1-0 ก่อน
อยากถามจริงอะลูกเนี่ยแฮนด์บอลได้เหรอ
แฮนยังไงแมนยูยังไม่แฮนเลย
บอล จริงๆนะลูกนี้มันก็เลยตั้งคำถามว่าเอ้ย
ไม่แต่ผมงงอีกหนึ่งอย่างคือดูนะ
เนี่ยดูอีกทีนะดูชัดนะเนี่ย มันไม่มีความเป็นเจตนาที่จะตรงไหนเลยอะฟุตบอลมัน ball to hand น่ะ
มัน เขานับตรงไหนเนี่ยเขานับอันนี้ใช่
นี่เขา
ตรง
ไหม
นับมือฝ่ามือฝ่ามือ
นี้ต้องนับตรงนี้
ฝ่ามือ
และถามว่าร่างกายมันใหญ่ขึ้นไหมโอเค
ไม่ใช่
ผมมองว่าอาจจะมีใหญ่ขึ้นแต่วิถีบอลน่ะมันไม่ได้ตรงกรอบด้วยเข้าใจไหม
แล้วเรื่องทั้งเรื่องมันไม่ได้สัมผัสบอลจากการเตะมาโดยตรงไม่ได้ pressure กรรมการนะแต่เป็นคำถามว่าดุลพินิจอะ
แต่มันก็น่า เพราะว่าเหมือนกับว่าผมว่า
VR ก็มีอะ
VR กับเรื่องจุดโทษเนี่ยมันเดินทางมาถึงการที่มันมีเรื่องของว่าอันไหนแฮนด์ไม่แฮนด์มันควรไม่ควรอีกนะ
เนี่ยเห็นไหม เจตนาก็ไม่ใช่แล้วอะ
นี่มันโดนมือตรงไหนด้วย
เนี่ยโดนฝ่ามือโดนอะไรเงี้ยอ่ะ
แล้วบอลเปลี่ยนบอลไม่ได้เปลี่ยนทิศทางด้วยนะ
ใช่ นี่มันก็เลยตั้งคำถามโอเคไม่ได้เอ็นเข้าข้างใครนะแต่ในมุมกลับกันอะในมุมมองของคนดูคนหนึ่งอะมันน่าจะไม่น่าเกิดนะ
เอาแล้วบูกุนยองเขายิงซ้ายด้วยเหรอ
มันซ้ายขวายิงได้ซ้ายขวากว่าก้านยิง
จริงๆมันยิงขวานะ เหรอ
ผมว่า
ได้ซ้ายขวา
ไอ้นี่ลบ
ก็ ยังดีที่เกมนี้คือ
ใช่จบด้วย
จุดมันจบด้วยการที่เรื่องนั้นมันก็จบไปอะเนาะ
เนี่ยเขาบอกว่าบอลโดนส่วนอื่นก่อนโดนมือเนี่ยมันไม่แฮนด์ไม่ใช่เหรอครับ
ก็เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ตั้งคำถามกัน
เรายังรู้เลยแล้วทำไมเขาไม่รู้อ่ะพี่
ใช่มัน คือเจตนาแรกอะผู้เล่นไม่ได้มีความต้องการให้เอามือปะทะร่างกายปะทะ
เขา ใช่
แล้วประเด็นคือฟุตบอลในสัปดาห์เดียวกันมันมีเคสอย่างไมเคิลโอลิเวอร์อะ
อืม
มันแบบ
ชัดเจนอะ
แล้วกูจะตอบเขาว่าแฮนด์บอลกับโลกใบนี้ว่าอะไรวะเนี่ย
เนอะมันไม่มีความลงตัวทั้งที่มี VR เนอะมันก็น่าจะ
นี่ 1-1 ก่อน 1-1 ก่อน
นะครับอันนี้ดูลูก 1-1บดินทร์ผาลา
1-1 จากบดินทร์ผาลา ยังคงเป็นแนวรุกท่าเรือที่เล่นในบ้านยังน่ากลัวเสมอนะพี่จุนนะ
ใช่
ยังน่ากลัวเสมอ
ดิม โดมคลองเตยแล้วกัน
โดมของเตยโดมของเตย
บดินทร์นี่และตอนนี้เหมือนเขาจะจับคู่แล้วนะว่าแฮมิลตันก็ต้องมีทาเดลี่
อืม ใช่
ตอนแรกเนี่ยผมไปดูอุ่นเครื่องมา2เกม
ลงตัว
สำรองคือทาเดลี่นะ
อืม
แต่พอเล่นจริงเนี่ยคู่กันเลยเว้ย
อ๋อ ครับ
เอาแล้วก็เรื่องหัวเนี่ย
เชื่อเขาเถอะ
ไว้ใจเขาจริงๆนะ
โอ้โห
เชื่อขนมกินได้
อะไรกันนักกันหนาไม่รู้นะ
ไม่แล้วประเด็นคือประตูของเทโรอ่ะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
ทะลุ 191
คือมาคือกะจะตัดยังโดนแฮมิลตันโฉบไปเลย
191
คือต้องบอกว่าประสบการณ์เกมมันสำคัญนะ
นะ ครับ
ใช่
เป็นมือ3เนี่ย timing การออกมาเล่นจังหวะฟุตบอลมันจะไม่เหมือนมือหนึ่งมือสอง
อืม ครับ
นี่แล้วนี่อีกคนหนึ่งนี่ไง
แต่ลูกนี้ประกรณ์ นะประกรณ์ลงมาแล้วก็โอทีแรกจับบอลพลาดนึกว่าจะเสียขวัญลงมาปุ๊บเปิดบอลได้เลย
นี่แล้วคนหม่งก็เป็นไทยลีกเท่ากับว่า2คนกองหน้านี่เป็นดาวซันโวของไทยลีกทั้งคู่แล้วก็ยิง2เกมติดทั้ง
อืม
ใช่
คู่
ทั้งคู่ แฮมิลตันนามกุลอะไรนะอยู่เป็น อ๋ออยู่เย็นอ๋อไม่ใช่
กลางร่มเลยล่าสุด
อ๋อกลาง
แฮมิลตันเดือน
อยู่
ละล้านทาเดลี่เดือนละล้านโอเค
อ๋อ
โอ้โห
ไหมพี่
ให้เหอะ
ให้ไปเถอะถ้ายิงอย่างเงี้ย
มาถ้ายิงก็ให้เหอะ
โอ้โห
เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือท่าเรือมาด้วยความที่เหมือนใช้ประโยชน์ของนักเตะได้แบบลงตัวนะพี่จุใช่ไหมอย่างลูกวางของประกรณ์แฮมิลตันบดินทร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ชมแนวรับด้วย
อืม
พี่ชมตั้มธนบูรณ์
อืม
นะที่เป็นตัว organize ในเรื่องของการที่ทำให้ข้างตรงกลางเล่นง่ายขึ้นนะข้างหน้า3คนเนี่ยมันพึ่งได้หมด
อืม
นะแล้วตัวจังหวะการเปลี่ยนของ อ่านด้วยฮะอ่านคนอ่านด้วยกับ
อ่า
อืม
โค้ชโชคว่าจังหวะสถานการณ์พอเห็นคู่ต่อสู้เป๋แล้ว
อืม
ขยับผู้เล่นถูกนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่โอเคท่าเรือเริ่มมีของขึ้นเรื่อยๆเกมที่ผมบอกไปเกือบเสมอเกือบแพ้นครปฐมอะ
อืม ครับ
ดูจังหวะการเปลี่ยนตัว
อืม
ดูเลยจังหวะการเลือกผู้เล่นในช่วงกำลังจะตายจะตายไม่ตายอ่ะแล้วกลับมาได้นี่สำคัญ
อืม อืม
เหมือนเขามีไพ่ในมือที่สามารถรองรับทุกสถานการณ์เนาะ
ช้อย 1 2 3 ใช่มีช้อย1 2 3 สำคัญนะตรงนี้สำคัญ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
แปลว่าตัวแปรเนี่ยทำให้เขายังคงมองถึงลุ้นแชมป์ได้เพราะตัวสำรองที่แก้เกม
ได้ได้ได้
ยังไม่มองว่าธีรศักดิ์เผยพิมายฟอร์มยังไม่กลับมานะ
ได้เนาะ
อืม
แต่ถ้ากลับมาเมื่อไหร่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเมื่อไหร่คู่หน้า2สไตล์นะแฮมิลตัน1สไตล์หน้าเป้าชัดเจน
ครับ
อืม
ไออีกตัวหนึ่งคาเดลี่จะเป็นตัวเคลื่อนที่ดี
ทาเดลี่ อืม
ครับ
เนี่ยแล้วก็มีธีรศักดิ์อีกแล้วตัวด้านข้างพร้อมจะกินตัวมีตัวเปิดบอลอีก
อืม
อืม
มียิมอีก
มีเจ้ายิมอีกมี
อืม
บดินทร์
ไอชื่ออะไรไอบิกกี้อีก
โอ้โห
อ่า
โอ้โหอาวุธหนักอาวุธหนักจริง
อาวุธเยอะมากเลยนะ
เอออ่ะแล้วก็
ครับนั่นคือฝั่ง
เกมนั้นนี้เขาก็ drop ทางชินวัฒน์วงศ์ชัยนะ และให้3กองหลังก็เป็น
ใช่
ธนบูรณ์
ทางธนบูรณ์
อือฮึ
มีไอ้เจ้าเป็ด
ชาลีครับ
แล้วก็
กลับมาเจ็บอีก
ครับลงด้วยเหรอ
ครับเจ็บไหม
ครับไม่น่าลงนะก็มีเฉลิมศักดิ์มีธนบูรณ์ถ้าจากตรงนี้ต้องเป็นฟาปูโตส
ปูตอส
ฟานปูโตส
ปูตอสเล่นกลางรับ
อืม
ใช่ครับ
นะฮะก็ 3-1
อือฮึ
ก็ไฟไม่ดับสักทีแล้วก็ชนะสักทีด้วย
โอเค
อืม
โอเค
นะครับผม
อืม
ก็ดูสถิติหน่อยเขาบอกสถิติเกมนี้ครองบอลสูสีนะแล้วก็โอกาสยิงท่าเรือถึง20 ครั้งเลยนะครับเยอะมากนะ
โอ้โห
เข้ากรอบ7ติดบล็อก5ไส้ไม่แตกเลยฮะติดบล็อกกันขนาดนั้นนะครับทีนี้ถามเปรียบเทียบกับซีซั่นที่แล้วหน่อยพี่จุนท่าเรือ
ครับ ครับ
ถ้าดู2เกมนี้ จะบอกว่าดูดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว หรือใกล้เคียงหรือ drop
พี่ยังมองว่ายังเป็นทรงธรรมชาติอยู่ยังไม่ได้ปี๊ดแบบติดเครื่องได้
อืม อืม
ยังเป็นทรงที่แบบว่าเมื่อไหร่ตันๆแล้วเปลี่ยนหน้าแล้วได้ประตู กับวิธีการเล่นยังไม่ได้ speed เกมที่เร็วนะ
อ่า
ยังแตกต่างจากท่าเรือที่เมื่อก่อนใครไปบุกเนี่ยใครไปเยือนเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมาเป็นพายุเลย
ลำบาก
อืม
แต่ตอนนี้ท่าเรือเล่นเป็นนวดไปเรื่อยๆ
เหมือนยืดหยุ่นนะเหมือนยืดหยุ่น
ใช่ดูจังหวะเขาเรียกว่าเล่นเป็น timing มากขึ้น
ครับ
ไม่เร่งจังหวะที่หักโหมโอ้โหปี๊ดจนหมดไปข้างหนึ่ง
ก็อย่างนี้เท่ากับว่าเหมือนนิสัยทีมเปลี่ยนไหมพี่
บุคลิกชัดเจนบุคลิกทีมเปลี่ยนถูกเลยพี่มองกันเลย
ถูกไหม คือเปลี่ยนเลย คือ อันนี้มันเปลี่ยนจาก
โค้ชมาจากโค้ชเลย
ก็แสดงว่าถ้าจะเปลี่ยนโค้ชก็ต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งถ้าในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหม
อืม
อ่า
พี่มองว่าทั้งอ่านทั้งโชคอะในมุมกลับกันว่าสลับกัน observe ในเรื่องของโอเคโชคอาจจะ organize เรื่องของเกมรับที่มั่นคง
อืมอืม
อันอาจจะเน้นในเรื่องของ transition ของฟุตบอลมากขึ้น
ครับเอานี่มาร์คมาว่า2ประตูฝั่งของเทโรก็น่าพูดถึงเพราะว่าเขาเสียประตู มือ1และมือ2เลยก็ว่าได้นะพี่ตี
พี่ตี กับอุกฤษ
ครับ
อุกฤษ
อุกิจ
แล้วพอเป็นสรุตนศรีเราเห็นเลยอ่ะอย่างลูกแฮมิลตันอย่างที่พี่จุนบอก
อืม
อืม
ประสบการณ์
ใช่จังหวะออกมาตัด
ทีนี้
timing
ในมุมของโค้ชมันจะสามารถแก้อะไรในระยะสั้นๆได้ไหมพี่จุน
คือพอน้องมันมีความมั่นใจในเรื่องของการได้สตาร์ท11ตัวแรกบ่อยเนี่ยสิ่งที่มันมาแน่จังหวะฟุตบอลมาโอเคประสบการณ์มันจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆจะดี
ครับ
อืม
ขึ้นเรื่อยๆในมุมกลับกันความผิดพลาดโอเคโดนยิงเสาแรกอันนี้ก็คือเรื่องของเทคนิคแหละ
อืม
ครับ
มันก็จะโดนพัฒนาขึ้นพี่เชื่อว่าโค้ชอู๊ดโค้ชประตูเนี่ยเป็นรุ่นพี่พี่เนี่ยแหละก็จะคุยกันเนี่ยในมุมกลับกันพี่เชื่อว่าเขาจะพัฒนาน้องได้อย่าลืมว่าเป้าหมายตอนที่น้องมาอยู่ยังเป็นตัว
ครับ
observe
อืม
ประสบการณ์เกมจังหวะมันยังไม่ได้เต็มร้อย
เขาเล่นกองหน้ามาก่อนนะฮะ
ใช่
ใช่
กองหน้าด้วยกองหน้า
คือพี่ชอบรูปร่างนะแต่
190อ่ะพี่
ในมุมกลับกันเมื่อไหร่คนรูปร่างใหญ่มันต้องแลกมาจากปฏิกิริยาที่ช้าลง
อ่า
จริงๆธรรมชาติของตรงนี้จริงเหมือน DKR มาเทียบกับโอนาน่ามันก็ต่างกันนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ก็ต้องให้เวลาเป็นตัวพัฒนาไปเรื่อย
ใช่จะดีขึ้นเรื่อยๆพี่เชื่อว่าน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ดีไม่ได้เพราะไม่มีตัวเลือก
คือมันไม่ดีไม่ได้เพราะว่า ตอน
ๆมันไม่มีแล้ว
แล้ว
เพราะตอนนี้มันคือตัวเดียวอะนะ
อะดิ
ครับ
ใช่
ตัวเดียวที่เหลือแล้วไว้ใจได้
ใช่
คือถ้าเจ็บไปคนเนี่ยทำอย่างเดียวครับทำใจ
ครับ
อะ
โอ้โหคือพี่มันไม่มีทีมไหนโกเจ็บสามคนหรอก คือถ้าโกเจ็บสามคนเนี่ยพี่อ้นแบบ
หนักนะ
กุมหัวเลยนะ
ยังไม่รวมบอลถ้วยนะเดี๋ยวต้องเล่นบอลถ้วยอีกแล้วเนี่ย
เออ
ครับ